เสริมเรื่องราวปาฏิหาริย์ว่าอโนรธานี่ไม่ใช่คนธรรมดา เป็นลูกชายพระอินทร์แล้วขอให้พระอินทร์นั้นเป็นหัวหน้าแต่งตั้งพระอินทร์เนี่ยเป็นหัวหน้า วิธีการแต่งตั้งนี้เป็นวิธีการแบบเดียวกับคริสต์นะ
นี่สมมุติเทพเลยนะ
ใช่ครับนะฮะเป็นลูกพระอินทร์ที่มีดาบศักดิ์สิทธิ์มีม้าศักดิ์สิทธิ์ลงมานะครับ
เป็นลูกพระอินทร์ อือฮึ
เพราะฉะนั้นตำนานการสร้างเจดีย์ชเวซีกองเนี่ย
ค่ะ
นะฮะจึงบอกว่าใช่ครับจึงบอกว่ามีทั้งมนุษย์และเทวดาร่วมสร้าง
เจดีย์แรก รวมสร้าง
นะเขียนตำนานเลยว่าเจดีย์เนี่ยกลางวันคนสร้างกลางคืนเทวดาสร้างนะครับ เริ่มเป็นอย่างนี้เพราะไม่รู้ว่า
ต้องการความศรัทธา
การสร้างครั้งที่หนึ่งอาจจะแค่สองชั้นแต่ตื่นเช้ามาจะกลายเป็นหกชั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้สร้างตอนไหน หรือนะทุกเช้าจะมีก้อนข้าวอยู่ในบาตรหินใหญ่อยู่หน้าโบสถ์เสมอ
อ่าฮะ
ไม่ว่าคุณจะมาเช้าแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
ไม่รู้ใครเอามาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการฐานความคิดที่เกิด
สร้าง
อาจจะมีปาฏิหาริย์จริงๆก็ได้นะครับแต่ว่าเป้าหมายเพื่อการปกครองคนต่างเผ่าให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ